สวัสดีครับ ผมเมืองชัยกิตติเกษม หรือเมืองชัยจันทวิมลนะครับ ได้รับการแจ้งข่าวมาจากเจ้าหน้าที่เขตบางบอนนะครับ ว่ามีพี่ๆน้องๆผู้ดูแลหมู่บ้านละลินโครงการ5หมู่บ้านละลินบางบอน5ขอโทษทีนะหมู่บ้านละลินบางบอน5แห่งนี้นะครับ ว่าชาวบ้านหรือลูกบ้านในหมู่บ้านละลินแห่งนี้ต้องการ ให้มาช่วยดำเนินการฉีดพ่นน้ำยากำจัดยุงและแมลงนะครับ วันนี้ผมเมืองชัยกิตติเกษมนะครับ หรือเมืองชัยจันทวิมลนะฮะก็ได้พาทีมงานจิตอาสาใจถึงพึ่งได้นะครับเข้ามาฉีดพ่นน้ำยากำจัดยุงและแมลงในหมู่บ้านละลินแห่งนี้นะครับ ก็ตอนนี้ก็ มันมี9ซอยนะเราก็ไล่มาถึงซอยสุดท้ายแล้ว แล้ววันนี้นะครับ เมื่อฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ผมก็อยากจะขอฝนอย่าเพิ่งตกเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าฝนตกแล้วมันไม่เกิดประโยชน์นะฮะก็ไม่เป็นไรครับ อย่างไรก็ตามนะฮะในเมื่อ พ่อพี่น้องชาวบางบอนนะฮะได้ร้องเรียนมา ผมเมืองชัยกิตติเกษม ผู้ช่วยป๋าสสวันอยู่บำรุง ก็ยินดี ให้บริการกับพ่อพี่น้องทุกๆท่าน และหลังจากฉีดพ่นน้ำยากำจัดยุงแล้วก็ยังมี โบชัวนะครับ ของป๋าสสวันอยู่บำรุง แจก เสียบให้กับพ่อพี่น้องในหมู่บ้านละลินแห่งนี้ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ